เห็ดตุ่มๆมันสวยไม่ได้ห้างง่ายๆนะครับเพราะว่า
อย่าเพิ่งไหนอย่าเพิ่ง อ่ะ
มันจะมกอยู่ตามใบไม้นี่ครับซองนี่ซองที่เห็ดนี่เลยเนี่ย
อืม อืม
มันจะมกอยู่อย่างนี้ครับ
นะ
นี่ หัวจะพึ่งจะโผล่
อืม
ใบไม้จะกบไว้นี่ครับ
อืม อืม
เห็ดนี้กินยากนะครับไม่ได้กินง่ายๆราคาถึงได้แพง
อืม
ถ้าอยากห้าเห็ด
ต้องมา
ต้องมาที่นี่ครับหุบอินทรีหรือเรียกย่างเกาะดอกถอ
อือหือ
วันปีหน้าพวกแซบมาเต็มเลย ต้องค่อยๆรื้อครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเหยียบมันถ้าเราไม่รื้อ ต้องรื้อดูให้ดีก็ว่าบริเวณใกล้เคียงมีก็ไหม
เมื่อกี้ขุดไปแปลงแล้วเนี่ยแปลงนี้
นี่คือรอยขุดครับนี่ลักษณะดินขึ้นต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
แคะต่อแล้วครับ โหไม่ใช่ล้น ทักแล้วว่าจะเจออีกซ่องเปง
ให้เจซื้อไว้ตรงนั้นโลเก็บไปมันดอกใหญ่ดีที่นี่นะ
นี่ครับลักษณะที่ว่าเห็ดเพิ่งจะขึ้นครับที่ว่าหัวโผล่ดินมาครึ่งเดียว
อืม
หัวมันจะโผล่แค่ประมาณนี้ครับ โคนมันจะอ้วนพวกนี้ แล้วดินตรงนี้จะเป็นปวกทั้งนั้นครับที่มันขึ้นได้
อืม
และอีกอย่างเห็ดนี้ถ้ามาช้าก็ห้อยทากกินหมดครับหรือไม่ก็วันเดียวเน่าหมดเลย
อืม อืมเพราะมันบานไวมาก
มันบานภายในวันเดียวมันก็เน่าแล้วครับ
อือหือ ดูความกว้างเห็ดดอง วางมือ โคนนี่สวยจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ถ่ายลักษณะตอนขึ้นนี่ เดี๋ยวมันขึ้นนี่
อืม
อย่างนี้คือเห็ดใหญ่ครับเห็ดอ้วน
อืมเห็ดที่แพงสุดป่ะ
เห็ดที่แพงที่สุดครับ
อืม
นี่ครับคือเห็ดที่แพงที่สุด ถ้าอย่างนู้นพะเยอะขึ้นมาแล้ว
อืม
300ครับ
เยอะมา ครับ
ที่กำลังงอกอยู่นะ
อันนี้ในกรุงเทพเป็นพันไหม
ตอนนี้ในกรุงเทพก็ราคาหลักพันครับโลนึง
อืม
ถ้าเอาไปทำเห็ดเปรี้ยวไส้โลนะครับ กิโลละพันกว่า ถ้าขายเป็นโลส่งกรุงเทพ
อืม
คนกรุงเทพกินมาซื้อเท่านี้ครับแต่ซื้อในราคาที่แพง แต่วันนี้เราพาพี่แซบมานี่
อืม
คนกรุงเทพไม่เคยห้าเห็ดเจอครับวันนี้ได้เจอเห็ด
อืม อืม
ได้มาแคะเห็ดกับตัว
นี่ใครเจอนี่ใครเจอ
นี่แซบเป็นคนเจอครับ
อืมอืม
คนกรุงเทพกินเห็ดถ้าจะอร่อยต้องมาด้วยตัวเอง
อืม
ซื้อเข้ากินแต่มันไม่อร่อยหรอก
อืม
แล้วเห็ดมังกรเป็นเห็ดที่ว่านที่สุดครับกรอบที่สุด
อืม
ถ้าที่อื่นเหนียว
ต้องเขาอะไรเท่านั้นเขาอะไร
จืด ต้องหุบอินทรีย์เท่านั้นครับเกาะดอกถอ
โอ้ โอ้ ที่อำเภอ
ที่อำเภอเมืองกาญครับอำเภอบ่อพลอย
ตำบล
จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลหนองมู่ครับ
โอเค นี่วิธีการขึ้นของเห็ดครับการแงะเห็ดที่ถูกต้องนะฮะ ถ้าแงะไม่ดีนะครับรากมันจะขาดครับ
นี่ครับเห็ดตึงได้แพงเพราะมันหายาก
ขุดยากเลยครับ
ขุดยากครับรากไม้มันเยอะ ลักษณะการแคะเห็ดห้ามใช้มีดครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นปีหน้า
ต้องใช้อะไร
ต้องใช้ไม้ครับ
ต้นตะโก ต้นตะโกเนี่ย
ไม้เหนียวๆครับไม้ตะโกก็ได้ครับไม้อะไรก็ได้ครับ
โอเค
ให้มันแคะแล้วไม่หัก
ใช้มือยกขึ้นเลย นี่ครับ
นี่ครับ
ไม่มีการขาด
นี่ขนาดแคะลึกนะครับยังขาด นี่ครับนี่คือเต็มๆห้องโคนมัน ที่ยังไม่ขาด นี่ครับ
ดูความยาวทำท่าคืบดิทำท่าคืบดิ
นี่คือความยาวของเขานะครับ นี่
โอเคโอเค เอาคุยต่อคุยต่อ
นี่ครับความยาว นี่คือเห็ดราคาเต็ม โคนสวย เห็ดอวบเห็ดเมืองกาญจน์ว่านที่สุดครับ ถ้าไปทางอำเภอไซโยกแล้วเห็ดจืดเห็ดเหนียว เห็ดที่นี่กรอบ ไม่งั้นคนก็บอกไม่ห้าเห็ดเมืองกาญจน์กินกันดีกว่าเลย
จริงๆไปต่างประเทศกี่บาทรู้ป่ะ
ถ้าไปตั้งกี่เทศถ้าไปตั้งประเทศก็ไล่พันครับ
เป็นหมื่นไหม
อาจจะเป็นหมื่นก็ได้
โอเค เห็ดประเทศไทย นุ่ยถุงนุ่ยถุง
ตอนนี้แซบ
นี่เรามากี่ชั่วโมงเองประมาณ
นี่มาโดยรวมแล้วประมาณ
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครับ ก็จะได้เห็ดจุดที่3 โล3 โลก็ถ้าขายก็เป็นเงิน900 กว่าบาทนะครับหรือว่าอาจจะถึงพัน ถ้าเห็ดอย่างนี้ก็โล350ขายได้ครับ
ขายราคาส่งไง
ขายราคาตีนเข้านี่เลยครับ ลงไปปุ๊บมันก็จะมีคนรับซื้อแล้วครับ ถ้าส่วนมากโดยรวมจะมีคนมาดักซื้อเรา นี่ก็เริ่มย้ายเป็นขุด
หมดยังนี่เป็นนี้เป็นนี้
หมดแล้ว
นี่เป็นนี้
อันนี้
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บใส่ถุงก่อน ต้นเรียงใส่ถุง ถ่ายวิดีโอตลอดเวลา ให้คนที่ไม่มีประสบการณ์มาดูกัน
ต้องถ่ายในทุ่งเลยดิ โอ้แน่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 
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว นี่ถุงรอบเวลาที่เจอกันเป็นแล้วใช่ไหม
ใช่
อธิบายเป็นแล้ว
นี่คือเปงเดียวครับเปงที่แล้วเมื่อกี้ แต่อาจจะเป็นเห็ดดอกเล็กซะหน่อย เพราะว่าเห็ดมันเขาเรียกว่าบานขึ้นมาแล้ว
นี่เป็นมา
นี่คือลักษณะการใส่เห็ดทุ่งครับ เอาเห็ดใส่ทุ่ง ดอกต้องไปทางเดียวกัน ไม่งั้นเละหมด นี่ หัวชนทุ่งไว้แถบหนึ่ง แต่เราห้าไปกินด้วยความภูมิใจครับเราไม่ได้ค่าย ข้อนำเสนอ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวครับห้ากินอย่างเดียวครับ
ไม่เคยขาย
เพราะธรรมดาถ้าพี่ชายไม่มาผมก็ค่ายนั่นแหละครับ
ไม่ เออ โอ้ยขาย
แต่วันนี้พอดีพี่ชายเขา
เออ
ไปอยู่กรุงเทพมานานเขาอยากจะเห็นเปงเห็ด
เออ
เขาอยู่นี่มากี่สิบปีแล้วเขายังไม่เคยเจอเปงเห็ดเลยครับ
เออโหตาย
เพิ่งจะได้เจอครั้งนี้แล้วภูมิใจมากเขาถึงได้ถ่าย YouTube ไปเยอะขนาดนี้
โอเคอยู่แค่นี้ก่อน